มาดูวิธีการกำหนดเลขหน้า วิธีการทำหน้าปก และการกำหนดข้อมูลพื้นฐาน ไปที่แบบบันทึก ครับ มาดูการกำหนดเลขหน้า ให้แบบบันทึก คลิกเข้าไป นะครับ แล้วก็เลือกแบบบันทึกมาหนึ่งเล่ม ครับ เนื่องจากว่าแบบบันทึกที่เราเลือกมานั้นเป็นประถม นะครับเพราะฉะนั้นประถมศึกษามีแบบเลขหน้าให้เลือกอยู่4แบบ นะครับแบบที่1แบบที่2แบบที่3แบบที่4นะครับส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นขยายโอกาส ส่วนสีน้ำตาลนี้ก็จะเป็นมัธยม นะครับ ทีนี้แบบที่1ก็คือ เป็นการฟิกตายตัว นะครับว่าหน้าปกต้องเป็นหน้า1ข้อมูลพื้นฐานเป็นหน้า2นะครับไล่ลงไป นะครับถ้าเราเลือกคำว่าพิมพ์ข้อมูลพื้นฐานเขาก็จะกำหนดค่ามาให้ถ้าไม่พิมพ์ข้อมูลพื้นฐานเขาก็จะ หน้าที่ไม่พิมพ์ก็จะเป็นเลข0นะครับ ครับแบบที่2แบบที่1ก็คือ เขาจะ มีหน้าปกและข้อมูลพื้นฐาน แล้วไล่ต่อไปเป็น บันทึกเวลาเรียน แล้วก็เป็นผลการเรียนแล้วก็เป็นคุณลักษณะ นะครับแล้วก็อ่านคิดวิเคราะห์แล้วก็สรุป แต่ถ้าแบบที่2ก็จะเป็นหน้าปกข้อมูลพื้นฐาน เสร็จแล้วเช็คเวลาเรียนเทอมที่1ผลการเรียนเทอมที่1คุณลักษณะอ่านคิดวิเคราะห์เทอมที่1แล้วก็มาไล่เวลาเรียนเทอมที่2ผลการเรียนเทอมที่2อ่านคิดวิเคราะห์เทอมที่2แล้วก็ คุณลักษณะเทอมที่2นะครับ แต่ถ้าเราอยากเป็นอิสระ คีย์เป็นหน้าอะไรก็ได้ให้เราไปที่แบบที่4นั่นก็คือคีย์ตัวเลขอะไรก็ได้ นะครับ ครับในที่นี้ เลขหน้านี้เราจะ กำหนดหรือไม่กำหนดก็ได้ เพราะว่า เราสามารถไปตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งว่าเราต้องการพิมพ์เลขหน้าหรือไม่พิมพ์เลขหน้าและให้เลขหน้าเป็นเลขอะไรก็ได้ตอนที่เราจะพิมพ์ นะครับ ครับในที่นี้ผมเลือกแบบที่1แล้วกัน ครับ ในส่วนต่อไปก็คือ การทำหน้าปก ครับแล้วก็ไปที่เมนูย่อยกำหนดรายละเอียดวิชาสอนพิมพ์หน้าปกคลิกเข้าไป เสร็จแล้วเราก็เลือกแบบบันทึกมา1วิชา นะครับ ต่อจากนั้น เราก็มาใส่ค่าต่างๆนะครับ ก็เป็นกลุ่มสาระรายวิชาพื้นฐานเพิ่มเติมอะไรแล้วก็เติมข้อความลงไปนะครับ ต่อไปสรุปผลการเรียนผลการประเมิน นะครับ ถ้าเป็นต้นเทอมก็แสดงเป็นว่างแต่ถ้ามีการตัดเกรดแล้ว นะครับเราก็สามารถที่จะให้สรุปเป็นกลางปี หรือสรุปทั้งปีการศึกษา นะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปก็เป็นการอนุมัติผลการเรียน นะครับ แล้วเราก็มาใส่ค่าต่างๆให้เรียบร้อย ครับเรามาดูการพิมพ์หน้าปกนิดนึง ไปที่ฟอร์มพิมพ์หน้าปก คลิกเข้าไป นะครับ สำหรับทุกฟอร์ม ที่จะพิมพ์นะครับทุกรายงานที่จะพิมพ์ ก็จะมีการตั้งค่า ส่วนแรกก็พิมพ์แบบ พิมพ์ข้อมูลก็ออกเฉพาะข้อมูลพิมพ์แบบฟอร์มและข้อมูลก็ออกทั้งฟอร์มและข้อมูลนะครับพิมพ์ฟอร์มก็ออกฟอร์ม นะครับ ส่วนต่อไปก็คือหัวกระดาษพิมพ์ตราครุฑตราเสมาตราสพฐตรงนี้เราเลือกได้นะครับ สำหรับตราโรงเรียนนี้เราก็ไปกำหนดที่ เมนูกำหนดตราโรงเรียน นะครับผลการเรียนผลการประเมินนะครับ ถ้าเป็นต้นเทอมก็ให้พิมพ์เป็นว่างแต่ถ้ามีการตัดเกรดแล้วเราก็เป็นผลการประเมินภาคเรียนที่1หรือทั้งปี นะครับ ขอแนะนำนิดนึงว่า ถ้าเป็นต้นเทอม ให้คลิกที่ปุ่มคำสั่งว่าตั้งค่า ต้นภาคเรียนนะครับโปรแกรมก็จะปลดค่าต่างๆและเวลาพิมพ์ออกมาก็จะพิมพ์เป็นต้นภาคเรียนเพื่อนำไปใช้ในการเรียนการสอน นะครับแต่ถ้าเป็นปลายภาคเรียนให้คลิกที่ว่าพิมพ์ทุกรายการ นะครับเพื่อที่จะปริ้นหรือพิมพ์ออกมาแล้วก็ เย็บเป็นเล่มเป็น paper เพื่อส่งงานทะเบียนวัดผล นะครับ ครับต่อจากนั้นมาดูภาพก่อนพิมพ์ ก่อนที่จะดูภาพก่อนพิมพ์นะครับก็จะมีปุ่มคำสั่งนิดหนึ่งว่าปุ่มคำสั่ง ขนาดกระดาษ นะครับ ครับเราคลิกเข้าไปว่ากำหนด setting printer ขนาดกระดาษ legal ขนาด legal ก็คือกระดาษโรเนียวยาว นะครับพิมพ์แนวตั้ง แต่เวลาพิมพ์จริงให้ใช้กระดาษ A4 นะครับคลิก No แสดงการตั้งเครื่องพิมพ์ ครับสำหรับการตั้งเครื่องพิมพ์นั้น นะครับ ให้ตั้งเป็น legal แต่เวลาพิมพ์ใช้กระดาษ A4 ที่เรามาดูภาพก่อนพิมพ์นิดนึง นะครับ ตอนนี้แสดงภาพก่อนพิมพ์เพราะฉะนั้นภาพก่อนพิมพ์ก็จะเห็นว่า ขนาดกระดาษเป็น legal ก็คือกระดาษโรเนียวยาว โรเนียวยาวนะครับแต่ข้อความที่ผมทำขึ้นก็จะอยู่ในขอบเขตของ A4 นะครับเพราะฉะนั้นเวลาดูภาพก่อนพิมพ์จะเป็น legal ก็คือโรเนียวยาวแต่พิมพ์จริงก็ใช้กระดาษ A4 เหตุผลที่ต้องใช้ legal และพิมพ์เป็น A4 เพราะว่า ในกรณีที่ตารางใหญ่ๆนะครับตารางใหญ่ๆเวลาพิมพ์ออกมาขอบของตารางจะหาย เพราะฉะนั้นถ้าตั้งเป็น legal นะครับขอบตารางก็จะไม่หาย ดังนั้นผมจึงตั้งให้ตั้งเป็น legal แต่เวลาพิมพ์ A4 ครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าปก นะครับต่อจากนั้นเราก็ถ้าเราพิมพ์เราก็คลิกรูปปรินเตอร์เพื่อพิมพ์ออก แต่ถ้าเราไม่พิมพ์ก็ไปที่รูปประตูลูกศรออกนะครับ close preview ครับอันนี้คือการทำหน้าปก นะครับ ส่วนต่อไปก็คือ ข้อมูลพื้นฐาน ข้อมูลพื้นฐานก็คือข้อมูลชื่อพ่อชื่อแม่วันเดือนปีเกิดอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เลือกปพ.5หรือแบบบันทึกมาหนึ่งเล่ม ครับต่อจากนั้นเราก็เลือกชื่อเด็กแล้วเราก็มากำหนดข้อมูลพื้นฐาน ซึ่งข้อมูลพื้นฐานที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีเลขประชาชนวันเดือนปีเกิดนะครับที่อยู่ปัจจุบัน นักเรียนใกล้เคียงชั้นนักเรียนใกล้เคียงชื่อสกุลบิดามารดาและชื่อผู้ปกครอง นะครับ ครับในส่วนนี้เมื่อกำหนดเสร็จเรียบร้อย จะพิมพ์ในส่วนของข้อมูลพื้นฐาน นะครับถ้าเราต้องการที่จะพิมพ์เราก็ไปที่ฟอร์มพิมพ์ พอไปที่ฟอร์มพิมพ์ถ้าเป็นต้นเทอมเราก็คลิกที่ต้นเทอม นะครับ แล้วเราก็ดูภาพก่อนพิมพ์ออกมานะครับเราก็เห็นว่าต้นเทอมก็จะมีเฉพาะ รายชื่อ ส่วนเลขประชาชนอะไรต่างๆเขาจะเว้นไว้เพื่อนำไปกรอก นะครับแต่ถ้าเป็นปลายเทอมให้เราคลิกที่ว่าเลือกพิมพ์ทุกรายการ นะครับแล้วเลขหน้าอยู่ตรงไหน นะครับเราก็กำหนดได้ แล้วเลขหน้าเป็นเลขอะไรเราก็กำหนดนะครับ แล้วก็ดูภาพก่อนพิมพ์นะครับ อย่างนี้ก็คือพิมพ์ปลายเทอมนะครับพิมพ์ออกมา ครับ เมื่อเราพิมพ์ส่วนที่หนึ่งเสร็จเราก็ไปตั้งค่าส่วนที่สอง นะครับพิมพ์ทุกรายการ แล้วก็ดูภาพก่อนพิมพ์แล้วเราก็พิมพ์ออกมานะครับก็เป็นหน้าที่สาม ครับเราพิมพ์เป็นหน้าหน้ามาแล้วก็มาเข้าเล่มเย็บเป็น paper เพื่อส่งทะเบียนวัดผล ครับที่กล่าวมานี้ก็คือการกำหนดเลขหน้าการทำหน้าปกและก็ทำข้อมูลพื้นฐาน